อืม
อะ โอเค
มัวแต่ อ้าวน่ารักจังเลย
อะ เดิน เดี๋ยวไม่ได้ดูมา
มันเป็นที่ท่องเที่ยว อันนี้เราขับ รถเพื่อที่จะไปดู lighthouse ถ้าใครไม่จำเป็นจะดู lighthouse ไม่ต้องมา
น่ารัก ดูไหมขยับนิดนึงเออ
Oh my god
ตื่นเช้ามาดูประภาคารที่นี่นะคะ ทางก็คือต้องจอดรถ จอดรถไว้ตั้งแต่บนนู้น แล้วก็เดินลงไป อ่ะใช้เวลาสักพักหนึ่ง ระหว่างทางก็จะเห็นนี่นะคะ เป็นถ้ำนิดๆเล็กๆ เป็น โขดหินยื่นเข้าไปในน้ำนะคะบรรยากาศก็สวย แต่เดินมาก็สักพักแล้วก็ยังไม่เห็น lighthouse นะคะ มีจริงว่าไม่รู้เนี่ย ไหนเล่ามาสิ เราจะมาดูอะไรนะ
Light lighthouse
หน้าตาแบบไหน แบบนี้ แล้วสิ่งที่เราเจอคืออะไรอะ อันเนี้ย ใช่ไหมเนี่ย
ฉันว่าฉันมาผิด lighthouse
มันน่าไม่ใช่ใช่หรอ เพลินพามาผิดทั้งมั่วแล้วถนนแบบโอ้โหสุดๆอะ สุดมาก คือไม่มีอะไรเลยตรงนี้ ไม่มีจริงๆ ถึงว่าทำไมกันดารขนาดนี้ไปกลับบ้าน ไปกินกาแฟดีกว่าปะ
โอเค นั่งไหนดีคะ อืม เรามากินที่ French Bakery เราก็มากิน ครัวซอง ทาร์ตนี่ใช่ฝรั่งเศสมะ
ใช่ละมั้ง
อันนี้ยังโมโหฉันอยู่ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดู lighthouse ใกล้ๆ
เมื่อกี้ไปดูรูปตรงทางเข้าห้องน้ำนะคะคือ
อ่ะ
อ่าเป็นรูปไว้ อ่า lighthouse อยู่แค่เป็นเดินเตี้ยๆแค่นี้เอง ประมาณเท่าสูงกว่าเราประมาณเนี้ย
อ่ะ
แล้วก็ก่อนถึง ไอ้เนินเนี้ย เป็นสะพานเข้าไปในน้ำ ดังนั้นมันคือพื้นราบมาก เดี๋ยวเธอไปเข้าห้องน้ำเธอก็จะเห็นแล้วก็ไปตามหามาเดี๋ยวนี้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ไหนทาร์ตเป็นไงบ้างคะ กินโคซองสิ ไหนคนฝรั่งเศสทำโคซองเป็นไง
อืม กรอบมาก ไม่เชิงนุ่มข้างใน แต่มันเบาโปร่งหอม อร่อย
อืม
อร่อย
เราจะพาไป lighthouse ที่ถูกต้องนะคะ ถ้าเรามาจาก เอ็น พี ดี ซึ่งอยู่ในเมืองเลยนะ
มันก็คืออยู่ในเมือง
มันก็คืออยู่ในเมือง อันนี้ร้านเบเกอรี่ที่เราเพิ่งไป ซึ่งอร่อยมาก
ใน Google Map ก็คือบอกว่าเดิน สิบเจ็ด นาที ขับรถ สาม นาที
จากในเมือง
เออเดี๋ยวไปดูกันข้างหน้าเป็นอย่างไร
คือจะบอกว่ามันเป็นความผิดของน้องเพลิร์นเอง มันเป็นการสอนให้เรารู้ว่า ถ้าเราไม่อ่านหนังสือ เราไม่ควรจะ search อะไร แล้วเราก็ปักหมุดแล้วเราก็คิดที่จะไป ทั้งๆที่มันก็มีรูปให้เห็น ว่ามันเป็น lighthouse แบบไหน ไม่ใช่ lighthouse แบบที่เราจะไป ซึ่งมันไม่ถูกต้อง เสียใจเหลือเกิน นี่ ทุกอย่างเราก็คือผ่านมาแล้วเมื่อวาน เลี้ยวซ้าย ก็บอกขับรถสามนาที นี่ใช้เวลาไปหนึ่งจุดสามจุดอะไรวะหนึ่งนาทีห้าสิบวิ ซึ่งมันใกล้ถึงมากๆแล้ว เมื่อกี้เราใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงในการไปและกลับ ในถนนที่เป็นทางขรุขระ
ไหน
ข้ามไปดิ ข้ามไปทางนี้
ใช่เหรอ
ใช่นะนั่นไง และนั่นก็คือ lighthouse lighthouse ซึ่งจริงๆภาพเขาก็มีให้เห็น นางเพลินเนี่ย ก็คิดว่าเขาตัดต่อ ให้ lighthouse กับตรง Akaroa ตรงเนี้ยมันใกล้กัน <laughs> น้องเพลินขอโทษมากๆ ซึ่งเป็นถนนที่ดีมาก ไม่มีเส้นขรุขระใดๆเกิดขึ้นเลย นี่สองนาทีสามสิบวินาที เรากำลังจะถึง lighthouse <laughs> มีเรือยอชต์เต็มไปหมดเลย สองนาทีห้าสิบวิ ค่ะ นี่ก็คือ lighthouse แล้วเราจะไม่ลง หรือเราจะลง เพราะเราหงุดหงิด ที่จอดรถก็ใกล้เหลือเกิน ที่จอดรถคือเอื้อมแค่ <laughs> เมื่อกี้คือเดินขึ้นภูเขา ลงเขา
ฉันจะยังไงเดี๋ยวจะไปแล้วป่ะ ไปลงมา เร็วๆ ไปเข้ากล้องเดี๋ยวนี้เลย มา รูปลอยขึ้นใจนี่ใช่ไหมที่เราตามหากันอยู่ คืออะไรคะ Akaroa Head Lighthouse
อ๋อฮะอ๋อฮะ
สมใจแล้วนะ
สนใจแล้วค่ะ
สมใจแล้วนะ
ค่ะ
อ่า
วันนี้เราก็จะจบทริป Akaroa จริงๆที่ตรงนี้
อ่า นี่
อืม
The Historic Lighthouse
อ๋อ เหมือนมันเปิดให้เข้าตอนสิบเอ็ดโมงมั้ง
เราไม่อยู่นะจ๊ะ
เราไม่อยู่แล้วเพราะ
นี่วิวจาก lighthouse เข้าไปก็คือเห็นเมือง Akaroa ตรงนู้น
ใช่ซึ่งมันก็เป็นภาพจริงๆที่น้องเพลิร์นคิดว่ามันเป็นภาพตัดต่อเฮียอะไรเนี่ย <laughs>
ไม่พูดไม่เพราะ ไปละ
ไปแล้วบ๊ายบาย